สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนำชัยเพื่อนเกษตรนะครับ วันนี้ครับผมพาทุกท่านมาชมบรรยากาศนะครับของพี่ๆรถบรรทุก นะครับสายแม่สอดกันบ้างนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อพะวอนะครับอยู่ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับ เนี่ยมาชมบรรยากาศครับตอนนี้โอ้โหดูรถครับ มาแล้วนู่นครับพี่ใหญ่มาแล้วครับ ไกลๆฮะนู่นนะครับสุดลูกหูลูกตา มาชมบรรยากาศตอนเย็นๆครับ ใกล้หัวค่ำแล้ว ดูครับพี่ๆรถบรรทุกมาแล้วนะครับ ใครผ่านไปผ่านมานะครับเขาก็จะมีการบีบแตรนะครับนี่ อ่ามาแล้วครับ มาชมบรรยากาศพี่ใหญ่วอลโว่ครับ มาแล้ว นี่นะครับบรรยากาศครับตอนนี้ผมอยู่หน้าศาลพอดีนะครับนี่ฮะโอ้โหข้างบนก็เป็นภูเขาแบบนี้ครับบรรยากาศก็ดีมาก น่าจะประมาณยี่สิบสามองศานะครับถึงยี่สิบห้าองศาโดยเฉลี่ยนะฮะ นี่นะครับบรรยากาศอันนี้ฝั่งนี้ขาขึ้นนะครับ ขึ้นแม่สอดนะครับแล้วก็ ฝั่งนี้ขาลงครับไปจังหวัดตาก อ่านี่ครับชมบรรยากาศรถบรรทุกกันครับตอนเย็น อ่าบางคนเขาก็เข้ามาสักการะนะครับไหว้ ศาลเจ้าพ่อพะวอนะครับ นี่ครับ แล้วไปแล้วนี่รถเปล่านะครับ ถ้าเป็นตอนเช้าเนี่ยนะครับขาขึ้นเนี่ยจะเยอะมากนะครับ มาชมบรรยากาศตอนเย็นครับ วันนี้ บรรยากาศกำลังดีนะครับ อากาศเย็นมากเลย นะครับ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา ทักทายด้วยนะครับใครรับชมจากที่ไหนนะครับก็พิมพ์มาบอกกันได้นะครับ เผื่อใครผ่านมาผ่านไปผ่านมาแถวนี้มาเที่ยวได้นะครับ บรรยากาศดีครับติดภูเขานะครับแหล่งธรรมชาติ ชมบรรยากาศกันตอนเย็นแบบนี้นะครับ นานๆทีนะครับนานๆทีนะครับก็จะได้มาเที่ยวฝั่งนี้แฮจะมีบีบแตร มาแล้ว นู่นครับอันนี้ขาล่องนะครับจากข้างบนลงข้างล่างนะครับจะอยู่จากฝั่งข้างบนนู่นนะครับที่ท่านผู้ชมได้เห็นตอนนี้นะครับ อ่ามีขึ้นบ้างลงบ้างนะครับ ส่วนมากตอนเย็นจะเป็นรถขาลงนะครับซะส่วนมาก อันนี้ก็ที่ดูไกลๆน่าจะเป็นแกนข้าวโพดนะครับเขาสีข้าวโพดไปแล้วก็จะมีแกนเนี่ยฮะ ลงมาแล้วครับ เป็นรถบรรทุกนะครับ ฮีโน่ครับ อ่าลงแล้ว โอ้โห นะครับฝั่งนี้ขาขึ้นครับขาขึ้น กำลังไต่ระดับขึ้นมาครับ อันนี้ขาขึ้นนะครับ มาแล้วครับ สแกนเนียนะครับนี่พี่ใหญ่เรา มาแล้วมาแล้ว นี่นะครับพามาชมบรรยากาศรถบรรทุกครับ มองแล้วก็เพลินนะฮะนั่งดูกันไปชมกันไป นะครับที่นี่อำเภอแม่สอดนะครับจังหวัดตากครับท่านผู้ชม วันนี้ไม่ได้พาไปชมสวนเกษตร ก็เลยเอ่อพามาชมตอนบรรยากาศเย็นๆครับ มาดูพี่ๆรถบรรทุกกัน นะครับอันนี้ก็ขาขึ้นขาขึ้นนะครับอันนี้ขาขึ้น โอ้มะพร้าวครับ มาแล้วมะพร้าว เต็มลำรถเลยครับตอนเดียว อ่ามาดูมอเตอร์ไซค์เจ้าถิ่นกันบ้างครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ Honda Wave ร้อยสิบครับ โอ้สู้ดอยสู้ดอย สุดยอด นี่บรรยากาศดีๆครับบรรยากาศดีๆ สวัสดีตอนเย็นๆนะครับท่านผู้ชมครับมาชมบรรยากาศกันครับ โอ้โหมาแล้วครับดูไฟดูไฟโอ้โห เอาแล้วเจ้าถิ่นลงแล้วครับผม บรรยากาศตอนนี้ครับอีซูซุมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วโอ้โห สุดยอดครับนี่มาแล้วครับ อีซูซุทั้งนั้นเลยนะครับ บรรทุกสายโหดนะ เต็มลำรถไปแล้วครับ ตามด้วยพี่ใหญ่นะครับนู่นนี่เห็นริบๆอยู่นู่นนะครับอยู่บนเขากำลังไต่ระดับลงมาแล้ว ตอนนี้สายแคมปิ้งก็เยอะนะครับ เห็นมาเป็นขบวนกันเลยนะครับ บรรยากาศกำลังดีนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่มาแล้ว ตู้เปล่าครับ อันนี้ตู้เปล่านะครับ มาอีกเยอะครับ อ่า ยอดสุดยอด <laughs> มาแล้วครับ พี่ใหญ่ครับ พี่ใหญ่อีซูซุครับ มาแล้ว สุดยอด สุดยอดครับ มาแล้ว มาแล้ว อีซูซุครับ ตัวนี้เป็นตัวสามหกศูนย์ อ่า นี่ครับ บรรยากาศนะครับ ตอนเย็นๆครับท่านผู้ชมครับ มาชมรถบรรทุกครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามานะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องนำชัยด้วยนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวหาโอกาสนะครับ พาไปเที่ยวชมสวนเกษตรต่างๆ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพามาดูรถบรรทุกกันก่อนนะครับ นี่ไปแล้ว โอ้พี่ใหญ่ลงมาแล้วฮะ ดูพี่ใหญ่ครับ อือหือ อีซูซุครับ มาอีกแล้ว โอ้ โอ้ สายรถบรรทุกครับ ใครชอบกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนำชัยด้วยนะฮะ นี่ครับ ขาลงครับ ตู้เปล่านะฮะตอนนี้ เยอะมาก เยอะมาก ไปแล้ว ไปแล้ว ฮ่า รถเก๋งก็มา เก๋งก็วิ่งง่าย กระบะก็วิ่งดีครับ นี่ก็เส้นสายบรรทุกแม่สอดนะครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ก่อนที่จะปิดรายการนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องนำชัยนะครับ จะยุติการถ่ายทำไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ